นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเทรดโดยใช้เทคนิค zigzag นะครับ แล้วก็การดู Stoch นะครับ Stoch นะครับ เราจะใช้สำหรับเทรนที่ ลักษณะของเทรนขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับ โดยดูจาก เส้นสีฟ้านะครับ เมื่อมีเส้นสีฟ้า กลับตัวนะครับ ตัดผ่านเส้นสีแดงที่เป็นเส้นประตัวนี้นะครับ แสดงว่าเป็นเทรน ไม่ใช่เทรนนะครับ เป็นลักษณะของขาขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ buy แต่เทคนิคที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นเทคนิค เข้าด้วย ซิกแซกนะครับ วิธีการเข้าก็ดูง่ายๆนะครับ เมื่อมีสัญญาณ ตัวนี้นะครับ ก็คือสัญญาณการซื้อนะครับ โดยมีลูกศรชี้ลงด้านล่างนะครับ โดยใช้ indicator ของ FS 30นะครับ ตัวนี้ เราทำการ วัดดูนะครับ วัดดูว่าตัวนี้ ต่ำกว่าก็แสดงว่า sell นะครับ วิธีการ sell ยังไงนะครับ เราดูประกอบ Stoch นะครับ แล้วก็ zigzag MACD นะครับ เมื่อมี แท่งนะครับ แท่งเทียนสีแดงหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็ทำการ sell ลงมาได้เลยนะครับ แต่ตรงกันข้ามนะครับ เมื่อเราทำการ buy แล้วก็ทำการวัดดูนะครับ วัดดูตัวนี้ ตัวนี้ สูงกว่าก็ทำการ buy นะครับ ทำการ buy ทำการ buy นะครับ แล้ว เราจะสังเกตตรงไหนถึงจะ buy ได้ เราก็สังเกตหลายๆองค์ประกอบนะครับ ก็คือถ้าเป็นเทรนตัวนี้ ดูที่ กราฟนะครับ จะเป็นเทรนขึ้นนะครับ และที่การกลับตัวตรงเส้นซิกแซกนะครับ ก็คือเป็นแนวรับจะเป็นเส้นซิกแซกตัวนี้เราก็สังเกตง่ายๆนะครับ โดยมีเส้นสีฟ้านะครับ ตัดขึ้นไปบนเส้นสีแดง เราก็ทำการ buy ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ400กว่าจุดนะครับคือเป็น pip นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ส่วน template นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ save เป็นไฟล์แล้วก็เอาไว้ใต้ลิงก์นะครับ เราจะทำการ buy และ sell ตรงไหน ให้ดูเส้นประกอบ เส้นวิถีโค้งตัวนี้นะครับ แสดงว่าเทรนตัวนี้กำลังจะเป็นเทรนขาลงนะครับเราก็เล่นตาม follow trend หรือเล่นตามเทรนนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำการ buy ได้ตั้งแต่แท่งสีแดงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะออกตอนไหนล่ะนะครับ เราจะออกตรง Stoch นะครับ Stoch มีการตัดขึ้นเส้น สีแดงแบบนี้นะครับ เราทำการ sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ ลูกศรให้สัญญาณว่า sell ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการแท่งสีแดงหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็ทำการ sell ลงมา และมีการกลับตัวของเส้นสีฟ้าใช่ไหมครับ กลับตัวเส้นสีแดงลงมา ทำการ sell ก็ประมาณ300กว่าจุดนะครับ นั่นเองนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคนี้ ใช้ง่ายนะครับไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ